วันนี้ซื้ออาหารแมวมา อาหารแมวเลีย ดูว่าก้อนกินไม่กิน ยศยศ เออ มาแล้วครับ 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 ได้กินมาแล้ว อาหารแมวของพี่พินนะครับ โอ้โหเลียเลย
ของชอบ
นึกว่ามันเป็นเจลลี่ มันไม่ใช่แบบเป็นเจลลี่เหรอ
มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นแท่งๆแบบนี้แหละ เห็นไหมไอ้หนูอยากกินแล้วหนน คุณแม่อะไรเห็นไหมมันเรียกคุณแม่แล้วนะ
จ๋า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้
อันนี้รสเนื้ออ่ะ
รสเนื้อแกะ
โอ้โหกินเนื้อแกะด้วย ไป
คุณแม่ได้ยินแบบเรียกไหม
หายใจมั่งเฮ้ย ไม่หายใจเลยนะ โอ้โหโอ้โห เงียบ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  ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลยเมามัน สงสัยอาหารแมว พิมรี่พายนี่จะอร่อย
อร่อย ไม่ยอมด้วยอ๋อ เอามือกวักเอามือกวัก
คืออยากกินใช่ไหม
คืออยากกิน
อยากกินใช่ไหมเดี๋ยวให้กิน
ได้กินไง
เออเอานั่งกินตัวโก่งเลยนะ <laughs> เอาเลยเพื่อนเพื่อนเคลียร์แล้วขอกินมั่งขอกินมั่งเอาแล้วเพื่อนเคลียร์แล้วครับ
นี่ไงอ่ะ
ความแสบนะความแสบโอ้ตายแล้วสุดยอดเลย
โอ้ ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
<laughs> กิน
คุณแม่
โอ้โห
อะไร คุณแม่คุณแม่เรียกคุณแม่เป็นแถวเลยเว้ย อร่อยมากค่ะ หมดแล้วค่ะลูก หมดแล้วค่ะลูกก้อนเอ๋ยหมดแล้วลูก
กินไม่สนโลกเลยอ่ะ ตอน โอ้โหกินไม่สนโลกนะดูหน้าฟินอ่ะ ฟินเลยนะหน้าฟินเลยนะ กินเนื้อแกะนะ กินซองเข้าไปด้วยเลย
เอาลูกอ่ะหมดแล้วไม่มีแล้วค่ะ
<laughs>
หมดแล้วลูกหมดแล้วไปนอนเดี๋ยวเอาไปให้ตัวอื่นบ้าง แจ๊คก็จับเนี่ย
อันนี้ช่วยเป่าตรงเหรอ
เจ๊เป่าตุงเนี่ยแจ๊คก็
มันจะหล่น ไม่กิน
มันดมก่อนมันดมก่อนไอ้นนมาแล้ว
กินมา เดี๋ยวลูกทีละตัวเอากิน เลียเอา เอาให้แย่งกันกินแล้วเฮ้ย เอาเป่าตุงไม่กินนะ หรือว่ามันไม่ชอบรสนี้นี่ของหนูอยู่นี่อย่าแย่งกันดิ แม่มันไม่กินอันนี้อ่ะ
แสดงว่าอันนั้นสีชมพูของผู้หญิงมันเลยไม่กิน
อะไรอ่ะ เอาจริงเหรอ
จะเอาอันไหนกันแน่เอา
ไม่ออกเอาเลยเลยเมีย เป่าตุง อย่างบ่เนี่ย อะไรอ่ะ ห่วย นี่เอานี้ดิ
เนี่ยหนูจะออก
เอ้ยมันไม่กินอ่ะอันตัวนี้มันไม่กินเหรอ หรือว่ามันไม่ชอบกินนี้ เอา
มันจะออกเที่ยว
มันไม่กินตัวนี้เอาดมเอาเลีย เออแต่ตัวนั้นกิน
ดมมือมันดมมือ
เอาเลีย เฮ้ย
มันไม่ได้เรามาดมดิ
แล้วมากินซองอะไรมึงปะ
มันดมมือ
เอากินไม่ออก
อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ
หนูไม่กินโอ้ไม่กินกินยากนะตัวนี้ เป่าตุง
เป่าตุงอยากออก
แม่ จ้องจะออกเลยมันไม่ยอมกินตัวนี้มันไม่กินนะครับ
ตัวนี้มันดื้อ
เอ้
ช่างมัน
เรามาลองอันนี้รสไก่ผสมปลาหิมะนะโอ้โห ปลาหิมะ โอ้โหสงสัย สุดยอดอันนี้คือการ มารีวิวอาหารแมวเลียของคุณพิมรี่พายนะครับซื้อมาทั้งหมด24ห่อนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหตายแล้วแย่งกันกินเลยลูกเอ้ย โอ้โหโอ้โหหมดแล้วเดี๋ยวเอาใหม่ให้นะครับ หมดแล้วโอ้โหโอ้โหดูเป็นไงเอาเราสงสัยจะอร่อยจริงนะครับ หรือว่าเราต้องลองชิมครับว่ามันอร่อยหรือเปล่า เนี่ยโอ้ หมดแล้วลูก